ถ้าว่ากันถึงยุคปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่มีนักมวยปล้ำคนไหนที่จะครองแชมป์ได้ยิ่งใหญ่ไร้เทียมทานเกินไปกว่าโรมันเรนแล้วนะครับ เนื่องจากโรมันเนี่ยคือนักมวยปล้ำที่ครองแชมป์ Universal ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบหก วัน โดยไม่ว่าสมาคมจะส่งนักมวยปล้ำระดับท็อปหน้าไหนมาไฟด้วยก็ตาม ก็ไม่มีใครที่สามารถโค่นล้มโรมันได้เลยแม้แต่คนเดียว จนกระทั่งการมาของโคดี้โรดที่ comeback กลับมาอยู่กับสมาคมอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ พี่โคดี้กลายเป็นผู้ชนะแมตช์ Royal Rumble สองพันยี่สิบสาม ทำให้ได้สิทธิ์ไปชิงแชมป์กับโรมันใน WrestleMania ครั้งที่ สามสิบเก้า ตอนนั้นหลายคนก็เชื่อไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าพี่โคดี้เนี่ยแหละ คือนักมวยปล้ำที่จะกระชากโรมันลงจากบัลลังก์ได้แน่นอน ซึ่งสุดท้ายพี่โคดี้ก็ทำได้จริงๆ แต่ว่าทำได้ใน WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบ ไม่ใช่ครั้งที่ สามสิบเก้า นะครับ โดยเหตุผลที่เป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่าตัวของโรมันเองเนี่ยแหละครับ ที่เป็นคนบอกให้ป๋าวินและ Triple H เปลี่ยนแผนการเดิมที่วางไว้ เดิมทีป๋าวินกับพี่ลูกเขยเนี่ยตั้งใจที่จะให้พี่โคดี้เอาชนะโรมันได้ตั้งแต่ WrestleMania ครั้งที่ สามสิบเก้า นั่นแหละครับ แต่โรมันมองว่าถ้าเลื่อนการเสียแชมป์ออกไปหนึ่งปีน่าจะเป็นการดีกว่า เพราะมันจะทำให้การคว้าแชมป์ของพี่โคดี้มีความหมายมากขึ้น อีกทั้งระหว่างนั้นยังสามารถผลักดันให้เจอุโซเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นนักมวยปล้ำแถวหน้าได้คนหนึ่งด้วย ซึ่งสุดท้ายทุกฝ่ายก็เห็นพ้องกับไอเดียที่โรมันนำเสนอนะครับ ก่อนที่เหตุการณ์ทุกอย่างจะออกมาในแบบที่โรมันจินตนาการเอาไว้เป๊ะเลยครับ